ครับนี่เด้อพ่อพี่น้องเด้อเบิ่งเอาเด้อครับเด้อครับหวยปู่ 8 ศอก เอาไปเสี่ยงเบิ่งไปวิเคราะห์เบิ่งพิจารณาญาณเบิ่ง ครับ งวดวันที่ 16 มิถุนายนนะครับให้เฮาวิเคราะห์เบิ่งพิจารณาญาณเบิ่งนะครับเด้อ ครับนะครับคืนนี้อาจารย์ก็สิวิเคราะห์เบิ่งพิจารณาญาณเบิ่งเสี่ยงเบิ่ง แต่ว่าอาจารย์ก็ได้เสี่ยงมาแล้วนะครับ เพิ่นก็เอาแหวนมาให้จังเอ๊ะอาจารย์ก็มั่นใจนะครับหวยปู่ 8 ศอก หวยปู่ย่าตายาย ออกแท้ครับพ่อพี่น้องออกแท้นะครับ เฮาก็รีบไปจับลอตเตอรี่ไว้ก็ขอให้โชคดีร่ำรวยถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับได้มาเฮ็ดมาสร้างนะครับพอมันถึงเวลาเพิ่นอยากเฮ็ดอยากสร้างเด้อพ่อพี่น้อง นะครับเพิ่นอยากเฮ็ดอยากสร้างก็เฮาก็สิได้มาเฮ็ดมาสร้างนะครับ ครับ นี่แหละย่าเพิ่นก็ดี นะครับ ปู่ย่าตายาย นะครับ นะฮะ ก็เป็นอานิสงส์ผลบุญนะครับ ก็ขอให้โชคดีนะครับก็คิดเบิ่งแต่ว่าเทวดาครับเพิ่นลอยล่องเลยพ่อพี่น้องเบิ่งดูครับ อาจารย์ก็มีความสุขครับมีความสุข พออาจารย์ทนได้นะครับอยากให้พ่อพี่น้องชาวโลกรวยสุขุสุขคน นะครับเพิ่นให้เฮ็ดจังไดอาจารย์ก็เฮ็ดหมด ผู้ใดจะว่าจังไดอาจารย์ก็บ่ได้ว่าเพิ่นนะครับอาจารย์ก็ถือว่า ม่านบ่มีบารมีก็บ่เกิดนะครับอาจารย์เสียเราเทพเทวดาเพราะอาจารย์ก็เคยลำบากเคยจนเคยเป็นหนี้เป็นสิน นะครับมาคือกัน นะครับเราเทพเทวดาเพิ่นได้ปลดหนี้ปลดสินให้อาจารย์อาจารย์ก็ภูมิใจดีใจ นะครับ อาจารย์ก็ถึงได้มา จังสี่เพราะหยังเพราะว่าอยากให้พ่อพี่น้องรวยอยากให้พ่อพี่น้องโชคดีนะครับคลิปนี้พยายามเบิ่งให้ดีๆเด้อครับเด้อ ครับเพิ่นลอยล่องนะครับนี่สิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้น นะครับสิ่งมหัศจรรย์ แท้ๆนะครับเอาปู่ เป็นบุญเป็นกุศลตัวนี้ก็พยายามใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเด้อปู่เด้อ ให้ใหญ่ขึ้นให้ลูกให้หลานเพิ่นได้ชมบุญชมบารมีปู่นี่ละ ปู่กับย่าครับปู่กับย่าอันนี้ปู่กับย่าอันนี้ก็เป็นย่าอันนี้ก็เป็นปู่ครับปู่กับย่านะครับปู่กับย่า นะครับเพิ่นมานะฮะปู่กับย่าอยู่นี่ละครับนี่ปู่ย่าเพิ่นลอยล่องดีใจภูมิใจ นะครับถ้า แตกบนแตกล่างงวดนี้ก็สิเอานางรำมาให้เด้อย่าเด้อปู่เด้อ มักก็สิเอานางรำมาให้ ให้ปู่กับย่านี่นะเอาผู้ขา เป็นล่ามให้ปู่กับย่า อยู่ในสถานที่ตรงนี้ ให้เฮ็ดหยังก็สิเฮ็ดให้ทำหยังก็สิทำขอให้แตกบนแตกล่าง ขอให้เป็นบุญเป็นกุศล ให้ชาวโลกเขาเจ้าได้โชคดีร่ำรวยเด้อลูกหลานปู่ย่าตายายไก่ร่ำรวยไก่โชคดี ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาโอ้ยเบิ่งดูครับเพิ่นลอยล่องเลยพ่อพี่น้องนะครับ ครับถ้ามีโอกาสก็มาเด้อครับเด้อมีโอกาสเข้ามานะครับ อาจารย์ก็สิ เฮ็ดตำหนักนี่ล่ะให้ปู่กับย่านะครับงวดนี้เฮ็ดตำหนักอาจารย์ก็ได้สั่งแล้วเด้อครับเด้ออาจารย์สั่งแล้วพองวดที่แล้ว งวดที่แล้วก็แตกบนแตกล่างนะครับอาจารย์ก็ได้สั่งแล้วนี่ ยิงเพิ่นยิงลอยมาหลาย3ดวงครับ3ดวงครับ ดวงเทพดวงธรรม3ดวงเลยครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ครับบ่ว่าเครื่องบวงสรวงเฮาเพิ่นว่า หนังทองเต็มกระเป๋าเฮาก็ต้องตุง ครับกระเป๋าเฮาต้องตุง ครับให้เป็นบุญเป็นกุศลให้ได้ครับ พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะครับเด้ออาจารย์ก็ได้ซื้อ ของมาไหว้ปู่ย่าตายาย นะครับเพราะ ก่อนคืนที่เพิ่นบอกอาจารย์นี่โอ้ยมาเต็มครับมาเต็ม ครับอาจารย์ก็ฝันดีนิมิตดี ดีครับก็งวดที่แล้วอีกนะความฝันอาจารย์นะครับเพิ่นก็เอาแหวนวงบักใหญ่มาให้อาจารย์นะครับผู้ชาย เป็นผู้เฒ่าผู้ชายเด้อพ่อพี่น้องเอาแหวนมาให้อาจารย์ นะครับก็ตีไปอาจารย์กันสิตีก็สิเป็น หรือสิเป็น95ก็ได้พ่อพี่น้องก็ลองวิเคราะห์เบิ่ง นะครับ ขอให้ เป็นบุญเป็นกุศล ขอให้โชคดีสุขสุขคนครับ แสงเทียนนะครับแสงเทียนนี่ ปู่เพิ่นบอกว่าจุดเทียนชัยขึ้นบนสวรรค์ให้ลูกๆหลานๆปู่ทุกคนเด้อ ปู่จะช่วยลูกช่วยหลาน นี่แหละครับเป็นบุญเป็น บารมีแท้ๆนะครับ ครับขอให้เป็นอานุภาพของบุญของกุศลเด้อนิมนต์ปู่นิมนต์เอาให้โชคให้ลาภลูกหลานเด้อบัดนี้เด้อ ปัดใส่เป่าใส่เด้อ ครับ ครับพ่อพี่น้องเด้อครับเด้อนี่เป็นหวยปู่ 8 ศอกนะครับอันนี้เป็นเบอร์โทรอาจารย์สมหวังงวดวันที่16 มิถุนา ครับพ่อพี่น้อง นะครับลองวิเคราะห์พิจารณาญาณเบิ่งครับนะ ปู่เพิ่นเขียนก็ให้เบิ่งลายมือเพิ่นเด้อนี่เป็นอาจารย์แปลออกมาเบิ่ง นะครับที่ยัง ตัวที่ลอยมานะครับตัวที่ไปเอาก็ได้295นะครับไอ้ที่ลอยมาก็796นี่คือตัวลอยมาแล้วปู่เพิ่นก็เขียนให้796เด้อพ่อพี่น้อง แล้วก็506นี่ครับเพิ่นเขียนให้796 506ครับอาจารย์ก็ เสริมเข้าไปให้พ่อพี่น้องคือตัดให้เบิ่งนะครับ ตัดให้พ่อพี่น้องนะครับ เป็น บวา479นะครับ295 06 50เอาพ่อพี่น้องลองวิเคราะห์พิจารณาญาณเบิ่ง ครับปักชอบพอกระจัดไปนะครับให้เป็นบุญเป็นกุศล ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาสุขุสุคนนะครับเด้อครับนะครับมีหยังก็โทรหาอาจารย์ได้นะครับ โทรเข้ามาหาอาจารย์ได้นะครับ ก็ขอให้โชคดีสุขุสุคน ครับ นั่นเบิ่งดูครับ ก็คือแสงนี่เป็นแสง ดวงธรรมของปู่เพิ่น นะครับเพิ่นดีใจภูมิใจนะครับเพิ่นมาลอยล่องเลยครับนะครับ เพิ่นดีใจภูมิใจเพิ่นสิได้ซอยลูกซอยหลานอ้าว ปู่เด้อปู่ นะครับ นี่คือเป็นแสงดวงเทพดวงธรรมเด้อพ่อพี่น้อง นะครับอธิษฐานเอา นะครับให้เป็นบุญเป็นบารมี จังใดก็ขอให้โชคดีร่ำรวยเฮาสิได้เฮ็ดได้สร้างให้เพิ่น นะครับอาจารย์ที่สร้างตำหนักเด้อพ่อพี่น้องคันโชคดี นะครับ อยากมาร่วมบุญร่วมกุศล เฮ็ดตำหนักให้ปู่ย่าตายายก็เชิญได้ เชิญพ่อพี่น้องได้ นะครับอาจารย์ก็ขอเอาบุญเอากุศลให้สุขุสุคน ครับจังใดก็ขอให้โชคดีร่ำรวย เงินไหลน่องทองไหลมาเพราะบวงสรวงวันที่11เฮาก็ล่องถิ่มไว้ก็ได้ครับ11กับ66นะครับล่องซื้อถิ่มไว้นะครับเด้อเพราะว่าวันที่6อาจารย์ก็ได้จัดงานวันเกิดให้ปู่8 ศอกนะครับปู่8 ศอกเกิดวันที่6มิถุนา เดือน6พ.ศ. 2566นะครับ2566นั่นคือวันเกิดของเพิ่นอาจารย์ก็ได้ไปจัดอยู่สถานที่นะฮะ อำเภอสังคมจังหวัดหนองคายนะครับ เพราะว่าคนที่เพิ่นอยู่ตรงนั้นเพิ่นก็โชคดีถูกเก็ด ถูก272นะครับเพิ่นถูก272ก็เพิ่นโชคดีนะครับอาจารย์ก็ได้ไปเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลให้ ครับให้เป็นบุญเป็นบารมี สุผู้สุคน เอา มื้อนี้คืนนี้ เพิ่นก็สิได้มาย้ำอาจารย์อีกเทื่อหนึ่ง อาจารย์ก็สิสื่อบอกชาวโลกสุผู้สุคนนะครับเด้อ อาจารย์เป็นผู้ให้ ให้คู่คนครับ ให้คู่คน ให้โชคดีสุคน ผิดตกก็ขออภัย ผิดใจขอให้ทุกคนเป็นมหาเศรษฐี ก็ขอให้เงินไหลนองทองไหลมาเด้อครับเด้อ พ่อพี่น้องชาวโลกสุผู้สุคนครับ สวัสดีครับ โชคดี รวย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 